จ๊ะนงผณีลั่น จะไปในฐานะเพื่อนหรือผู้จัดการเรื่องจิตสำนึกสำคัญ เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้ฟังกระติกผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เข้ากราบขอขมาและตอบคำถามของคุณแม่แตงโมที่ถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และทำไมถึงไม่ดูแลหรือช่วยแตงโม ซึ่งมีคำตอบในลักษณะที่ว่า ในวันที่เกิดเหตุเธอไปในฐานะเพื่อน ไม่ได้ไปในฐานะของผู้จัดการส่วนตัว เพราะฉะนั้นเธอควรมีสิทธิ์ในการได้ใช้เวลาของตัวเอง จึงไม่ได้ดูแลใส่ใจแตงโม และเชื่อว่าแตงโมเองก็คงไม่ได้สนใจเธอเช่นกัน โดยจ๊ะนงผณีได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กระบุว่า ไม่ว่าวันนั้นจะไปในฐานะของผู้จัดการหรือเพื่อน เรื่องจิตสำนึกสำคัญ จิตสำนึกความเป็นเพื่อนของคุณป่วยมาก ยิ่งเห็นตอนเถียงแม่วันนี้ ยิ่งทำให้รู้ว่าคนอย่างคุณไม่ควรเข้าใกล้เลย นี่หรือแม่คนทำไมไม่เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ของคนอื่นบ้าง ซึ่งงานนี้ก็มีหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามค่ะ